สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะพากันมาดื่มชาเขียว ผสมมะนาวนะคะ ชาเขียวแม่ย่าก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ แม่ย่าชงแบบ ชาเป็นใบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแบบชาที่สำเร็จรูปก็มีเป็นชาเขียวนะคะ แม่ย่าตัดออกตรงชื่อของเขาเนาะ กลัวลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ชาเขียวของเรานะคะ นี่ก็คือมะนาวนะคะ นี่แม่ย่าก็เตรียมไว้ละ แม่ย่าก็ เอาชาไปต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ได้ที่หรือยัง นี่แม่ย่าต้มนะคะ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ใส่ใบชาไปประมาณ 3-4 ใบประมาณนี้นะคะ เดือดแล้วเราก็จะปิดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือชาเขียวของเราเนาะ ปิดไฟ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป ดื่มชาเขียวกันนะคะ นี่ค่ะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ สำหรับร่างกายของเราเนาะทุกอย่างเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะแม่ย่าใส่ไป ชานี่แม่ย่า รู้สึกว่าจะมาจากประเทศศรีลังกานะคะ ชาที่ใน ตะวันออกกลางเนี่ยเขาก็จะนำเข้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ประเทศไทยเราเนาะโชคดีมากเลย มีสารพัดรูปแบบเนาะชาเนาะ นี่เราก็นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะบีบมะนาวลงไปนะคะ ล้างไขมันนะคะคอเลสเตอรอลแล้วก็ ลดความอ้วนนะสำหรับใครที่อยากนี่ค่ะ เราบีบมะนาวลงไปนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าเรา ต้องการให้ มีประโยชน์เยอะๆนะคะ แต่ถ้าเราใส่น้ำตาลมันก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะไปเพิ่มน้ำตาลตรงนั้นไม่ได้ ถ้าเราอยากจะลดความอ้วนลดไขมันเนาะคอเลสเตอรอล ทำให้เราไม่แก่ไวด้วยนะคะ ชาเขียวเนี่ย แม่ย่าไปเมืองไทยทีก็ไปขนชาเขียวมากินนะคะ ที่นี่มันมีแต่แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างอื่นก็มีนะคะ เป็นซองอย่างนี้นะคะ ของบ้านเรามันมีชาเนาะหลายๆอย่างก็อร่อยดี นี่ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ หากินง่ายนะคะ บ้านเราเนาะ เพราะว่าที่นี่เขากินเนื้อสัตว์กันนะคะ แล้วก็ จะมี โรคน้ำตาล ไขมันในเส้นเลือด แล้วก็โรคหัวใจนะคะ เบาหวานอะไรพวกนี้นะคะ แต่ถ้าว่าเราได้ดื่มชาเขียวนะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะสำหรับร่างกายของเราเนาะ แม่ย่าเข้าไปศึกษาใน YouTube นะคะ คุณหมอหลายๆท่านออกมา บอกว่าถ้าดื่มชาเขียวทุกวันจะดีนะคะ เราก็ต้องดื่มอยากจะได้ประโยชน์นะคะ เราต้องดื่มหลัง กินข้าวประมาณสัก1 หรือ 2 ชั่วโมงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะแม่ย่าก็จะมา ชงให้ดูที่นี่แม่ย่า ก็ดื่มนะคะดื่มชาเขียวอาหารกลางวัน พลิกแพลงไปนะคะ ก็มันมีคาเฟอีนเนาะแต่มันไม่ได้มีเยอะนะคะแต่มันดีสำหรับร่างกายของเรา นะคะสำหรับคนที่ดื่มกาแฟไม่ได้นะคะ นี่ค่ะแบบนี้ก็เป็นสำเร็จรูปนะคะ นี่ก็คือ ชาเขียวมะนาวนะคะมีประโยชน์มากค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็โรคหัวใจแล้วก็ผิวพรรณกระชับนะคะ น่าจะใสปิ้ง หุ่นจะเฟิร์มนะคะลองไปทำดูนะคะ เข้าไป อ่านใน รายการคุณหมอมีหลายช่องนะคะใน YouTube นะคะ โอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่าสวัสดีค่ะ